พระอาทิตย์เป็นเทวดานพเคราะห์องค์หนึ่งที่มีอำนาจเหนือกว่าเทพดานพเคราะห์ทั้งหลาย ในทางคติไทย พระอาทิตย์จะถูกสร้างขึ้นมาจากพระศิวะทรงนำไกสรราชสีห์หกตัวมาบดเป็นผง แล้วห่อด้วยผ้าสีประพรมด้วยน้ำอมฤต แล้วเสกได้เป็นพระอาทิตย์ ซึ่งในทางโหราศาสตร์ไทยจะแทนด้วยดาวหนึ่ง หรือเลขหนึ่งนะ ดังนั้นในทางโหราศาสตร์ไทย เราจะสามารถมองสิ่งของรอบกายเราและอาชีพที่มันเกี่ยวข้องกับดาวหนึ่ง งานรับราชการ งานเจ้าของกิจการ งานฟรีแลนซ์ งานทำงานเอกเทศ งานโครงการ งานจิวเวลรี่ ร้านทอง ร้านเพชร ผู้ที่ทำอาชีพดังกล่าว ให้บูชาพระอาทิตย์ และสวดมนต์สรรเสริญคุณพระอาทิตย์ คือพระพุทธรูปปางถวายเนตร บทสวดบูชาพระอาทิตย์ หรือคาถานารายณ์แปลงรูปอวิสุนุสานุติหกจบนะคะ ตามกำลังหก หรือถ้าใครไม่ได้ทำงานดังอาชีพดังกล่าว ก็สามารถสวดมนต์สรรเสริญคุณพระอาทิตย์ได้โดยใช้คาถาพระมนต์ปริตรนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือคาถานกยูงทอง หรือคาถานกยูงโพธิสัตว์ ซึ่งสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าเคยเสวยชาติเป็นนกยูงทอง แล้วท่านใช้คาถานี้ในการรอดพ้นบ่วงบาศของนายพราน แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย ซึ่งทางสายวัดป่าสายหลวงปู่มั่น ท่านจะให้ใช้คาถานี้ โดยใช้บทหัวใจคาถาคือ นะโมวิมุตตมัง นะโมมุตตยา ซึ่งหลายเหรียญของหลวงปู่ฝั้นท่านจะมีด้านหลังว่า นะโมวิมุตตมัง นะโมมุตตยานะคะ แล้วเราก็มาสวดมนต์สรรเสริญคุณพระอาทิตย์ต่อนะคะ โดยที่ใช้สัจจะคู่กับอธิษฐานนะคะ ในบารมี 10 ของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะสวดพระคาถาโมพระปริตรสรรเสริญคุณพระอาทิตย์วันละสามจบ อธิษฐานขอพรท่านจงส่งผลด้านดีให้ดวงชะตาชีวิตของข้าพเจ้าตั้งแต่นี้ต่อไปตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ โอม อวิสุนุสานุติหกจบนะคะ แล้วตามด้วย อิติปิโส ภควา พระอาทิตย์ จะ มัสมิง จะ พระ คุณัง จะ ธัมมัง คุณัง จะ สังฆัง คุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะภยัง สัพพะโรคัง วิวัญชเย สัพพะลาภัง ภวันตุเม ตามด้วยคาถานกยูงทองนะคะ โอม Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro ca esanāti. Om udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro ca esanāti. Om udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro ca esanāti. สาธุ